สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมกับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจก็แต่งตัวแปลกๆในเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้ออื่นผมสิมีงานเป็นหางเครื่องให้เพิ่นอยู่วัด ก็เลยได้สุดมาลอง ลองแล้วก็เอามาอ่านข่าวให้พี่น้องฟังเลยดีกว่า อืม พี่น้องว่าจังไดแปลกบ่ครับ หรือว่าหน้าผมแปลกเองเนาะพี่น้องเนาะ เอาข่าวที่ผมจะเว้าในมื้อนี้ก็คือข่าวของศิลปินสาว ที่มีความสามารถสวยเสียงดีมีเสน่ห์ทั้งสองคนนั่นก็คือ แอนอรดี และก็ยูกิเพ็ญผกาอ่าแอนอรดีเพิ่นก็จะมีรับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยบ่อยๆเฮาก็เห็นแบบบ่อยๆเนาะเพราะว่าเวทีใจเกินร้อยก็คือเป็นเวทีเปรียบเสมือนครอบครัวของเพิ่นว่าซั่นพ่อพี่น้องอ่าเพราะว่าแฟนของเพิ่นก็เป็นหัวหน้าวงอยู่หันเนาะเฮาก็สิเห็นแอนอรดีรับเชิญแบบเดือนหนึงนี่โอ้ยหลายสิบมื้ออ่าแต่เซอร์ไพรส์คือน้องยูกิเพ็ญผกา มื้อคืนนี้ยูกิเพ็ญผกา ไปรับเชิญอยู่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้อง ทั้งทั้งที่น้องก็คือจบคิวไปแล้วร้องเพลงเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าพี่แอนอรดีเพิ่งมาถึง น้องยูกิกะเลย อยากขึ้นไปหาพี่แอนบนเวทีอยากไปร้องเพลงคู่กับพี่แอนสักเพลงหนึ่งอ่าพอขึ้นไปแล้วก็ทักทายกันด้วยความอบอุ่น เพราะว่าสองคนนี้เพิ่นเคยอยู่นำกันสมัยอยู่ในวงหมอลำเสียงวิหกณตอนนั้นอ่าพี่แอนก็ยังเป็นนางเอกของเสียงวิหกน้องยูกิก็คือยังเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ศิลปินรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเสียงวีหกเนาะพี่น้องเนาะแต่สองคนนี้ก็เคยเจอกันเคยทำงานร่วมกัน กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งน้องยูกิเพ็ญผกานี่บอกได้เลยว่าปลื้มใจคักที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงคู่กับพี่แอนอีกครั้งหนึ่งอ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าแอนอรดี คือไอดอลของยูกิเพ็ญผกาเลยอืมแล้วก็มีซีนร้องเพลงคู่กันก็คือเพลงฮักลาที่ผาแต้ม บอกได้เลยว่ามวนจับใจ ไม่มีที่ติ เก่งทั้งสองคนเลยอ่าเอื้อยกับเก่งเพราะว่าเอื้อยนี่ก็อู้ยสุดยอดแล้วด้านเรื่องความสามารถนี่บอกเลยว่าแอนอรดีบอมีทีติ สวยเก่งเสียงดีมีคุณภาพ entertain เก่ง น้องยูกิเพ็ญผกา เด็กน้อยอายุ สิบหก ปีเพิ่งเข้ามาในวงการได้บ่กี่ปี แต่น้องก็เป็นนางเอกที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แอนอรดีได้ชม ชื่นชมยูกิเพ็ญผกาอยู่บนเวทีเลยบอกว่า เป็นศิลปินที่สวยเก่งที่สุดและก็อายุน้อยที่สุด อืม ถือว่าณตอนนั้นนี่ยูกิบอกว่ายูกิน้ำตาไหลเลยจะให้ ได้มาพ้อเอื้อยแล้วได้มาร้องเพลงคู่กัน เป็นภาพที่น่าประทับใจเฮาในฐานะแฟนคลับของทั้งสองคนอยู่แล้วในฐานะของแฟนคลับหมอลำอยู่แล้วพี่น้องผมอยากเห็นภาพแบบนี้มาโดนแล้ว นางเอกทั้งสองคนในดวงใจของผมได้มาร้องเพลงคู่กันมันเป็นภาพที่น่าประทับใจอีหลีเมื่อคืนผมขอขอบคุณบอยสิริชัยขอบคุณเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมที่ได้สร้าง ภาพดีๆภาพที่น่าจดจำแบบนี้ให้เฮาเบิง อ่า ผมก็เป็นแฟนคลับใจเกินร้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยผิดหวังเลยกับใจเกินร้อยนี่ บ่เคยผิดหวังกับบอยสิริชัยเลย เวทีนี่บอกว่าแสงสีเสียงอลังการอยู่แล้วบอยสิริชัยก็คือเก่ง แล้วก็ ศิลปินของหมอลำใจเกินร้อยทุกคนมีคุณภาพมีความสามารถ นี่แหละพี่น้องอะมาขอเว้าถึงน้องยูกิเพ็ญผกาอีกแน่หลังจากที่น้องยูกิเพ็ญผกาได้ร้องเพลงคู่กับพี่แอนอรดีแล้วอ่าพอเสร็จงานไปแล้วยูกิเพ็ญผกาก็ได้โพสต์เลยใน Facebook ส่วนตัว Facebook ยูกิเพ็ญผกาแล้วก็แท็กหาแอนอรดีอืมเพื่อนบอกว่าจังสี่ครับพี่น้องผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังเนาะ เมื่อคืนหนูมีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงได้ถ่ายรูปกับไอดอลในดวงใจครั้งแรกค่ะย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วหนูเคยร่วมงานกับพี่แอนตอนนั้นอยู่วงเดียวกันทุกๆวันของหนูตอนนั้นต้องต้องเอาเก้าอี้ไปนั่งดูพี่แอนข้างๆเวที อ่าตรงชั้นรอทุกวัน เพราะชอบพี่แอนมากๆค่ะ นั่งดูท่าเดินท่าฟ้อนนั่งดูพี่ร้องรำทุกๆวัน แล้วหนูจำได้ว่ามีวันหนึ่งพี่แอนเอาวิกผมมาให้ที่เต็นท์ ความรู้สึกตอนนั้นคือดีใจมากเขินมากค่ะ ด้วยความที่หนูปลื้มพี่เขามากๆแล้วหนูเป็นคนขี้อายด้วย เลยไม่ค่อยได้พูดแต่วิกผมที่พี่ให้วันนั้นถือว่าต่อยอดอาชีพของหนูเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่มีเงินพอที่จะซื้อวิกซื้อของมาประดับมาใส่ขึ้นโชว์ตอนนั้นโชคดีที่พี่แอนเมตตามอบให้ก็เลยมีวิกสวยๆใส่ ตอนนั้นไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่แอนเลย เพราะตอนนั้นหนูยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น อ่ามาเมื่อคืนถือว่าเหมือนฝันของหนูเลยค่ะได้ร้องเพลงกับพี่ได้ถ่ายรูปกับพี่และได้เจอพี่อีกครั้งดีใจจนน้ำตาไหลค่ะ พี่แอนสวยมากๆสุดท้ายนี้อยากบอกว่าพี่คือแรงบันดาลใจพี่คือไอดอลในใจของหนูรักพี่ เอฟ ซี พี่ตลอดไปค่ะศิลปินในดวงใจ แฮชแท็กคุณยู ยังไงล่ะสีเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่า น้องยูกิเพ็ญผกา เพิ่นประทับใจหลายคัก แต่เหนือสิ่งอื่นใด แฟนคลับตาดำๆคือเฮ้านี่ แฟนคลับบ้านฮัก เอ บี แฟนคลับยูกิเพ็ญผกา แฟนคลับแอน แฟนคลับบอยนี่ ปลื้มใจอีหลี ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง ขอบคุณหมอลำใจเกินร้อยที่คุณได้สร้างภาพ ภาพที่น่าประทับใจน่าจดจำแบบนี้ให้เฮาเบิง ผมจะรักและก็สนับสนุน หมอลำใจเกินร้อยตลอดไป อยากไปเบิงอีกเลย ผมพลาดได้จังใดเมื่อคืนนี่พี่น้อง ผมอยากไปเบิงหน้าเวทีจังเลย อยากไปเบิงหน้าเวทีอีหลี นี่แหละพี่น้องเฮาก็เห็นว่าสองศิลปินในดวงใจเฮามาร้องเพลงคู่กัน เป็นจังใดสมกับที่เรารอคอยไหมบอกได้เลยว่าสุดที่สุด ถ้าตอนนั้นอยู่หน้าเวทีกับบอเสียดายเงินค่าบัตรบอเสียดายเงินค่าติป เพราะใจเกินร้อยนี่ที่สุด บอยศิริชัยก็คือที่สุด แอนอรดีคือสุดยอด ยูกิเพ็ญผกาคือรัก โอเคนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิงแล้วมีความคิดเห็นว่าจังใด ประทับใจคือผมบอ อ่า แล้วข้างหน้าอยากให้ยูกิกับแอนกับบอยนี่ได้มาร้องเพลงคู่กันอีกบอ พี่น้องสามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าคันผมไปงานแต่งบอยศิริชัย ผมสิไปบอกเพิ่นดอกครับพี่น้อง แล้วเข้ากลับมา รอดีกว่า อดใจรอบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ งานแต่งของแอน อรดี บอยศิริชัย ผมเห็นการออกมาแล้วก็กำหนดการออกมาแล้วพี่น้องครับ อยากไปอีหลี ลงซื้อตอนนี้ท่านบอ อืม อยากไปเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปร่วมแสดงความยินดีกับเพิ่น เพราะว่า เฮาฮักและก็สนับสนุนเพิ่นมาตลอด ยินดีมากๆที่สองคนนี้ เขา ได้มีมือนี่แหมพี่น้องเฮากันรุ่นมาตลอดว่าตั้งแต่เพิ่นเป็นกิ๊กกัน เป็นคู่จิ้นกันว่าสั่นพ่อพี่น้องเนาะ จากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง จากคู่จริงมากกำลังสิเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วพี่น้องครับ โอ้ รอไม่ไหวแล้ว รอวันที่ ยี่สิบเก้า ไม่ไหวแล้ว อืม อยากให้เป็นมืออื่นเลย ยี่สิบเก้า นี่พี่น้อง เอาถ้าแม่นผมได้มีโอกาสไป ร่วมงานแต่งของแอนกับบอย ผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอฝากแสดงความยินดี ให้พี่น้องแสดงความยินดีกับบอยศิริชัย แอนอรดีนะครับพี่น้องครับที่เพิ่นกำลังจะมีงานวีว่าเร็วๆนี้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากรักและก็สนับสนุนน้องยูกิเพ็ญผกาด้วยนะครับ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งศิลปิน สาวที่อายุน้อยมีเสน่ห์มีความสามารถน้องอนาคตไกลแน่นอนสำหรับมือนี้บ่าวโจจากเพจโจดีไซน์กับสิขอลาพี่น้องไปแค่นี้ครับผมสำหรับมือนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ